แม่นสุดๆ เปิดคำทำนาย คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟังที่เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แก่ผู้จัดทำด้วยนะครับ เปิดคำทำนาย คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ บอกบุญและกรรม ที่ทำกันในอดีตชาติปางก่อน ทำไมบางคน เกิดมามีทุกอย่าง แล้วชีวิตร่ำรวย ชีวิตดีมากๆแต่ทำไมบางคน เกิดมาแล้วจน ไม่มีเงินทอง มันช่างน่าเวทนาซะเหลือเกิน มันเกิดจากบุญกรรม ที่เราเคยทำไว้ ในครั้งอดีตชาติปางก่อน เพราะคนที่มีเส้นลายมือ กับเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะบอกบุญบอกกรรม ที่ทำกันในอดีตชาติปางก่อน ให้คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะอยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวา หรือคนคนนั้น จะมีทั้งสองฝ่ามือเลยก็ดี มักจะขึ้นอยู่ในลายมือ ของผู้มีเหตุและผล และชอบธรรม ชอบที่จะสอน และให้ความคิด กับทุกๆคน ส่วนใหญ่ จะขึ้นในลายมือ ของผู้ ที่เป็นเทวดาลงมาเกิด ในชาตินี้ ในอดีตชาติปางก่อน ที่ได้สะสมบุญไว้ หรืออาจจะมี เจ้าอาวาส เกจิ อาจารย์ ครูบาอาจารย์ หรือผู้ชำนาญการ ทางด้านหนึ่ง และเป็นผู้คนที่มีจิตใจหนักแน่น และมีจุดยืนเป็นของตนเอง ที่มีความเข้มแข็งอยู่แล้ว จะยิ่งชอบค้นคว้า แสวงหา เส้นกากบาทนั้น ยิ่งใหญ่ยิ่งดี มองชัดเจน ที่กลางฝ่ามือ ยิ่งดี และเช่นเดียวกัน ถ้าผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนี้ ไปกลั่นแกล้งใคร หรือทำผิดประการใด ก็จะโดนทำโทษเช่นเดียวกัน เขาถึงเรียกว่าเป็นเส้นเหลือเชื่อ แห่งสวรรค์ ที่ส่งมา ส่วนทางพระเขา เรียกว่าเส้นบุญและกรรม ที่ทำกันมา ตั้งแต่ชาติ ปางก่อน บางที ยังหมายถึง คนระลึกถึงชาติได้ด้วย ความรู้สึก จึงยังต้องมา ทำหน้าที่ ช่วยเหลือผู้คน บางคนบวชพระ ก็ไม่สึก บางคนทำหน้าที่ครู บางคนไปเป็นหมอ บางคนเป็นหมอดู เพราะยังมีเซนส์ลางสังหรณ์ได้ด้วย บางคนมีความเชื่อ เรื่องมีองค์หรือทรงเจ้า ที่มีองค์ในตัวตนเองอยู่แล้ว ตามที่บุคคลนั้น เคารพนับถือ จึงตั้งชื่อตนเอง ตามสิ่งที่ตนเอง เคารพบูชา และคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะแคล้วคลาดอยู่ตลอดเรื่อยมา ไม่ค่อยมีศัตรู เพราะศัตรู มักจะแพ้พ่ายตนเอง เมื่อคิดที่จะทำสิ่งไม่ดี หรือไม่ร้าย กับผู้คน ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ หรือศัตรูนั้น มักจะกลับมาเป็นมิตร กับผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ อยู่ตลอด เขาเรียกว่า มีพระเกศ หรือเทวดาคุ้มครองอยู่ นั่นเอง สาธุ และสุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่าน ร่ำรวยเงินทอง การงานก้าวหน้า สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน สาธุ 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 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ และขอขอบคุณแหล่งที่มา เนื้อหาสาระ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ แก่ท่านผู้ชม และผู้ฟัง ทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยนะครับ